<laughs> ท่านผู้ชมเห็นเลยนี่ไหมครับ ใช่ครับ คือผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปเมื่อกี้ แล้วผมก็อย่างที่ spoil ไว้ในแถบชุมชนเมื่อวานว่า เราจะมาดูตัวอย่างพี่นาคสามกันนะครับ ซึ่งกูก็ได้ทำการกาวแดก กาวแดกดูตัวอย่าง reaction มาถึงครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ Jurassic World Dominion ครั้งก่อน ซึ่งวันนี้ผมสัญญาว่าเราจะไม่กาวแดกเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เราจะมาด้วยสติสตางค์อันพร้อมเพรียงเหมือนเรียนมานะครับ ก็ผมพูดตามตรงนะว่าพี่นาคเนี่ยผมเอาจริงทั้งภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยผมก็เพิ่งดูไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ อ่าทีเนี้ยผมก็พอดูภาคสองจบเนี่ย อันนี้ผมขอ spoil นะ พอดูภาคสองจบปุ๊บมันมีมือขึ้นมาหยิบ หยิบของอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันมีเด็กขโมยไปนะครับ ก็ส่วนภาคนี้จะห้ามอะไรโหมีช่องคอเป็นหนัง บอกว่าภาคนี้ห้ามขโมย ก็ก็ก็ไม่รู้นะครับ มาเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า มาให้เดี๋ยวผมจะพูดให้ดูให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาสรุปกันอีกที เรา <laughs> ด้วยความตื่นเต้นคือวันนี้ผมหลบ spoil มานานมาก ตอนนี้มันเป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้ว แล้วไอ้คลิปเนี้ย ไอ้ตัวอย่างเนี้ยมันมาตอนหกโมงเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่หกโมงสี่โมงนะครับ ก็ผมหลบ spoil แบบชิบหายวายวอดเลยนะครับ มา เรามาดูกันดีกว่าปะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวก่อนดู ปรับเป็นใหญ่สุดย่างใหญ่สุดแล้วผมเห็นพวกอ่ารูปโปรโมทออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่มันจะเป็นรูปตัวพี่นาคเนาะที่แม่งอย่างกับเทเมอร์ใน Mortal Kombat ที่ตัวแม่งเหมือนเป็นหินหินน่ะ แต่ผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเกล็ดพญานาคเนาะแต่มันก็ดูเป็นหินอยู่ดี แล้วจะมีรูปโปรโมทอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปพญานาคนะแต่ว่า เห็นว่าหนังเนี้ยมันจะมาวันช่วงมีนานะครับ เท่าไหร่นะผมจะไม่ได้สิบเจ็ดหรือเปล่า มาเรามาดูกันก่อนเลยนะครับบทลงภาพยนตร์ ตัวละครพูดตรงนะผมลืมชื่อไปหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนเข้าไปในวิหาร
ทิ้งมึงไปแล้ว
ทั้งหมดทิ้งมึงไปแล้ว
พี่เฟิร์ส
โอ๊ต อ๋อโอ๊ตเฟิร์สบอลลูนไอ้บอลลูนนี่ที่เป็นมาเรามาแล้วเว้ยพญานาคว่ะโห ซี จี นี้คุ้นๆนะครับ Five Star Production โอ้ขับฮอมาเลยไอ้นี่ใครวะ เอ้ยผมเอ้ยผมจะเอ้ออ๋อตัวละครภาคเก่าหรือเปล่านี่ผมผมจำชื่อไม่ได้
นี่
อ่ะคนเฮกันใหญ่
โอ้
โหเนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
เนนพูดอะไร
เออมาพูดอะไรในวัดในวากันเนี่ย
ใช่ครับเนนพี่เป็นเมียครับ
เอ้า
อีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอ่ะ เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไรเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับ แล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
เอาเอาเอาด่ากันแล้วไป ปฐมบทแห่งความเพี้ยนอ่า
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงครับแล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
อ่า
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
อันนี้เหมือนอยู่ในโรงพยาบาล
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
เฮ้ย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 
มึงลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
แดกไม่แล้วอุ้ยพี่นาคสาม
งั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับ
ผมไปต่อเหอะเดี๋ยวผีมันตามทันอะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเนนเรามีพระนาคปกไปสู้กับมันอีแบบแบบชอบ
นี่ไง หาย
อ้าว
อีแบบแบบ
นี่ไงสิบเจ็ดมีนาคม เห็นนะสระอีหายนะก็มิถุนา นะครับก็ เห็นเมื่อกี้อาจจะกาวแดกไปบ้างเนื่องจากว่าเจอยิงมุกกันตอนแรกไปผมแบบผมนี่ไปไม่เป็นเลยครับทุกคน โอเคมา เรามาวิเคราะห์กันแต่ละฉาก ทีละฉากเนาะตั้งแต่แรกใหม่แล้วกันคือผมก็คือคือจะบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วผมก็ เอาแต่เหวอแดกกับ ความอลังการของทั้ง ซี จี ทั้งอะไรอย่างงี้ของเขาแบบ เฮ้ยมันดูแบบ ผมว่า ซี จี มันดูดีขึ้นนะ อ่ะฉากเนี้ยครับเหมือนตัวละครเอ้ยผมผมจำชื่อคนนี้ไม่ได้นะผม เอาตรงๆทุกคนคือผมแบบผมไม่คุ้นหน้านักแสดงชุดนี้เนาะจริงๆผมไม่ค่อยตามด้วยแหละ อันเนี้ยเหมือนอยู่เดินอยู่ใน เหมือนเดินอยู่ในแบบ เป็นวิหารปะเหมือนเป็นวิหารหรือเป็นโบสถ์โบราณสักอย่างหนึ่ง
พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
อันนี้เป็นเหมือนเป็นซีนไล่ล่านะครับเป็นตัวไอตัวพี่นาคอะครับ
พี่เฟิร์ส พี่มโน
คือคืออย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปตอนยังไม่ดูนะว่ามันมีคนหนึ่งอ่ะที่ขโมยไอ้กำไลไอ้กำไลนั่นน่ะของพี่นาคมาตอนจบภาคสอง ซึ่งไอ้พี่นาคคนนี้เนี่ยถ้ามันห้ามขโมยก็อาจจะมาเอาคืนนะครับเอ้ยแต่มันไม่ได้บอกมันจะฆ่านี่มันบอกว่าจะทำให้เป็นเหมือนมันอาจจะแบบ เออผม สงสัยตรงเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวนะแต่แต่มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนี่ทุกคนที่เขาเรียกไอ้คนเนี้ยว่าพ่อนาคไม่ใช่พี่นาคอาจจะเป็นตัวใหญ่หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นแค่พวกพวกแก๊งพวกแก๊งตัวเอกไปเที่ยวกันหรือเปล่าแล้วค่อยแล้วกลับมา หรือหรือเป็นการนั่งเฮลิคอปเตอร์มาผมไม่แน่ใจนะ มาอย่างเฟี้ยวครับแต่ละคน แว่นดำชุดพร้อมมีแฟนคลับกรี๊ดกันใหญ่
นี่แม่หรือพ่ออ่ะ
โอ้โหเนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้เนนพูดอะไรก็ไม่รู้
เออปากเสียพูดอะไรในวัดเนี่ยฮะ
ครับเนนพี่เป็นเมียครับ
เอ้า
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอ่ะ
เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้น
เกล็ดพวกนี้เพิ่งขึ้นเมื่อเดือนก่อนผมว่านะ ผมว่าผมมีความคิดสองอย่าง ไอเนี่ย อาจจะเป็นเกล็ดที่อาจจะเป็นคำสาปของไอพี่นาคภาคนี้หรือเปล่าที่ทำให้มีเกล็ดขึ้นหรือมันเป็นรอยโดนไฟไหม้กันแน่อย่างเช่นแบบ โดนไฟไหม้อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งตอนจบเนี่ยผมให้ผมเดานะ ถ้าโดนคำสาปที่เป็นนานเนี่ยอาจจะกลายเป็น พญานาคหรืออาจจะกลายเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนาะ
ที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ศพคนเกาหลีน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นตามหนังสยองขวัญนะครับที่ก่อนหน้าที่ตัวเอกจะไปเจออะไรเนี่ยมันน่าจะมีการแบบว่า ให้เห็นก่อนว่าเออมีเคยมีคนตายเพราะไอ้เจ้าสิ่งนี้มาก่อนนะเป็นการ เหมือนเป็นการส่งเสริมเอ้ยเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นการเปิดความน่ากลัวให้ทุกให้คนดูครับ แต่เพราะว่าโทนหนังมันจะเป็นโทนแนวแบบ horror comedy เหมือนเดิมเนาะ แต่มันมันจริงๆมันเป็นตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วทุกคนแรกๆผมว่ามันค่อนข้าง horror comedy นะครับแต่ว่าช่วงกลางๆก็จะ horror ล้วนเนาะพอช่วงท้ายปุ๊บมันจะค่อนข้างดราม่า
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ไอ้สัตว์
ผมเคยหาข้อมูลกับ
อันนี้น่าจะเป็นฉากหรือ flashback นะครับ flashback กลับไปในอดีตหรือเป็นฉากการเล่า เล่าเรื่องราวของตัวเณรนะครับที่มาเล่า
เพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงครับ
อ้าวคนละวัดกันด้วย
วัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
โอ้ยช็อตนี้นี่แบบ คือผมว่าพี่นาคทุกภาคนี่คือแบบ คือ คือมันดูโทรมลงทุกภาคนะภาคภาคแรกอ่ะมันจะเป็นแค่แบบว่าแค่เลือดท่วมตัวเนาะภาคสองนี่มีรอยแบบ มีรอยเชื้อห่าโรคห่าด้วยภาคนี้นี่แบบมาเป็นเกล็ดทั้งตัวเลยมันเป็นเกล็ดหรือมันเป็นรอยถูกไฟไหม้ปะผมว่าน่าจะเป็นเกล็ดนะ
ผมเลยคิดว่าการรวม
ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นการเดินทางเอาของไปคืนหรือเปล่าหรือหนี
กลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
หนึ่งคนหัวหายสองคนตายคู่ครับทุกคน
ทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
ช็อตนี้น่าจะเป็นตัวละครออสที่เอ๊ะใช่ไหมคนที่ชื่อออสใช่ไหมผมเอ้ยผมขออภัยจริงผมจำชื่อไม่ค่อยได้ผมจำชื่อใครไม่ได้ผมจำคือผมชื่อผมจำได้แหละแต่ผมจำหน้าไม่ได้นะคนไหนชื่ออะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวละครออสที่เข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า เข้าโรงพยาบาลอาจจะเพราะเอ้ยมันเป็นโรงพยาบาลหรือมันเป็นสถานีตำรวจวะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่กำนั้น
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อันนี้หลวงพ่อมาจากไหนครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อที่มาช่วย หรือเปล่า
คงบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปกำลังจะล้มใส่นะครับซึ่ง คือผมผมผมจะแบบ มันควรจะกลัวเลยผมควรจะตลกกับฉากที่ดี อันนี้ก็ อันนี้ก็แนวแบบหนังผีคลาสสิกนะครับที่จะมีการแบบว่าใช้วิชานินจาไร้เงาหักข้อหักแขนหักขาโดยแบบใช้พลังจิตส่งกระแสจิตไปหักอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นตอนตอนจบนะครับหรือช่วงท้ายๆแหละที่พี่นาคภาคสามเนี่ยไอ้ตัวภาคสามเนี่ยเออแปลงร่างเป็นพญานาคแล้วก็จะ เตรียมตัวจัดการกับไอ้แก๊งตัวเอกนะครับ ก็ คือถามว่าตื่นเต้นไหมกับไอ้
งั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับ
ผมไปต่อเหอะเดี๋ยวผีมันตามทันอะ
ไม่ต้องกลัวคะแนนเรามีพระนาคปกไปสู้กับมันอีแบบแบบ
นาคปก
ชอบ
นี่ไง
พระหาย
หาย
อีแบบแบบ
เอ้ยเดี๋ยวนะตัวละครแปมแปมนี่ เอ้ย ทุกคนคนนี้ใช่นี่ปะ ใช่คิวเทโอป้าปะผมเอ้ยหน้าคล้ายๆนะผมหรือผมจำผิดคนปะ อันนี้อันนี้แว็บแรกนะทุกคนผิดผิดไม่ว่ากันเนาะผม เอ๊ะใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจเว้ย <laughs> ก็ก็ใช่ไม่ใช่ก็ใครรู้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้หน่อยนะครับว่าใช่หรือเปล่าผม ผม อ่าจะพูดว่าไงดีผม คือบางคนอ่ะคือผมเป็นคนที่ว่า จำหน้าคนไม่ค่อยได้นะบางคนหน้าคล้ายๆกันคือถ้าเกิดไม่ได้เห็นบ่อยอะไรเงี้ยแบบเห็นพอเราเห็นมันผ่านอาจจะดูว่ามันอาจจะรู้เขาคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ก็ ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็มาเม้นบอกไปที โอเคก็ ดูตัวอย่างไปเนี่ยถามว่ารู้สึกยังไง สำหรับผมนะสำหรับผมคือผมเนี่ยก็ถามว่าชอบหนังแนว horror comedy ไหมเอาแบบพูดตรงๆแบบไม่โกหกเลยก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องนี้ที่ผมดูเพราะว่า เนื้อเรื่องมันสนุกแล้วมันก็ค่อนข้างมีหลายรสชาตินะครับคือจริงที่ผมขำกับมุกตลกผมขำกับอะไรพวกนี้แต่เอาใจจริงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะผมรู้สึกว่า horror อ่ะมันควรจะ horror ล้วนมันไม่ควรจะแบบแนว comedy ผสมเนาะแต่ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างมาคนละครึ่งทางกันได้ดีเพราะว่า comedy ช่วงหนึ่ง horror ล้วนช่วงหนึ่งแล้วก็ดราม่าช่วงท้ายนะครับถือว่า สำหรับพี่นาคเนี่ย ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสองนะ ถือว่าเป็นหนังไทยแนว horror comedy ที่ผมชอบเรื่องหนึ่งซึ่งนานๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมไม่ค่อยชอบแนวนี้เนาะ แต่เราผมรู้สึกชอบเรื่องนี้นะเพราะว่ามันได้หลายรสชาติดีแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างเขียนออกมาได้ดีนะครับ แต่ตัวอย่างเนี้ย ก็ผมก็จะพูดตามตรงแบบไม่โกหกอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่า มัน hype ไหมมันตื่นเต้นไหม พูดตามตรงทุกคนผมการที่ผมเห็นไอ้ภาพโปรโมทที่เขาลงมาก่อนหน้านี้ กับไอ้ตัวอย่างเนี้ยผมรู้สึกว่าไอ้ตัวภาพอะภาพโปรโมทก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่ามันดูตื่นเต้นแล้วมันดู hype กว่าไอ้ตัวอย่างสองนาทีครึ่งนี้เลยอะ ผมรู้สึกว่าในตัวอย่างเนี่ยคือเขาแบบ ผมงงอ่ะคือ คือเขาโอเคมันมีความฮามันมีอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่ทำให้มัน hype อ่ะผมว่ามันไม่มีเลยผมไม่แบบ ผมไม่รู้สึก hype กับตัวอย่างนี้เลยนะแต่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของเขาหรือเปล่าที่เออเขาจะกักของเด็ดๆไว้ในหนังอะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องนี้ยังไงผมก็จะดูนะครับแต่ว่าผมแค่พูดเฉยๆว่าตัวอย่างมันไม่ hype ก็ผมก็ขอให้เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับว่า ในหนังจริงเนี่ยเขาจะกักไว้กักไว้ในหนังจริงแล้วผมจะได้ดูแบบเออจุใจอะไรเงี้ย ถ้าตัวอย่างทำได้แบบไม่ hype แบบนี้นะเพราะ คือบางคนอาจจะ hype อาจจะตื่นเต้นกับตัวอย่างนี้นะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อยตื่นเต้นกับตัวอย่างนี้เท่าไหร่ นะครับคือถ้าเกิดเอาแบบ ไม่ต้องไปเทียบกับอะไรเลยนะครับเอาแบบว่าพูดตามตรงก็คือไม่ hype นั่นแหละ คือถ้าทุกคนเห็นตัวอย่างไอ้ Jurassic World Dominion ที่ผมลงไปคลิปก่อนเนี่ยอันนั้นน่ะคือครั้งที่สามที่ผมดูตัวอย่างนั้นนะ อันนั้นน่ะนั่นน่ะคือความ hype ของผมในการดูครั้งที่สามมันยังเหมือนครั้งแรกเลยแต่สำหรับพี่นาคสามผมว่าเขาค่อนข้างกักไปหน่อย นะครับก็โอเคเราไม่ได้จะมาวิจารณ์ตัวอย่างอะไรเราแค่พูดในมุมมองของเรานะว่าเรารู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้แต่ถามว่าน่าดูไหมโคตรน่าดู นะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบชอบตามเนื้อเรื่องในแนวนี้อยู่แล้วว่าเออถ้ามันมีเนื้อเรื่องเราก็ต้องตามให้มันจบตามให้มันเรียบร้อยตามให้มัน จบทุกภาคไปถ้ามันมีภาคต่อก็ก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เราชอบเราก็ต้องหาดูนะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราแบบเฉยๆเราก็ หยวนๆอาจจะดูหรือไม่ดูก็ได้แต่สำหรับเรื่องนี้ก็ยังไงก็ดูนะครับถึงตัวอย่างจะจะไม่ไฮไม่ไฮวงเล็บตามที่ผมชอบแต่ว่า ก็ก็ถือว่าน่าดูนะครับมันความน่าดูความไฮมันคนละอย่างกันเนาะ โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างพี่นาคสามนี้ก็มาคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะเพราะว่าพูดตรงๆว่าตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยรู้ลึกอะไรเกี่ยวกับพวกประเพณีไทยอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะผมอาจจะตกอะไรไปบางส่วนอะไรอย่างนี้ทุกคนก็มาคอมเมนต์ให้ผมได้นะครับไม่ว่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ